ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่องชพ1นะครับ สมรภูมิคืนชีพหรือว่า Operation Undead ก็เป็นหนังไทยที่มาแนวซอมบี้ของคุณก้องเกียรติ โขมสิริครับก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางเพจรีวิวเหลือๆแล้วก็ทาง Black Dragon Entertainment นะครับที่เชิญเราไปดูรอบสื่อในวันนี้นะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ พี่สองพี่น้องที่จู่ๆอยู่มาวันหนึ่งก็มีทหารญี่ปุ่น ขึ้นบกตามประวัติศาสตร์จริงๆแต่ว่าทหารญี่ปุ่นนี้ก็พกพากล่องปริศนาบางอย่างที่มีซอมบี้อยู่ในนั้นครับหลังดูจบสำหรับผมแล้วนี่ก็เป็นหนังซอมบี้ที่ ถามว่าชอบไหมอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า มันจะแล้วแต่ว่าคุณชอบแนวไหนส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันกึ่งกลางอะ เอาเป็นว่าผมรู้สึกแบบเฉยๆอะ บางจุดก็รู้สึกว่าแบบมันก็ดูแบบปวดตามากอะ อย่างเช่นฉากมืดผมรู้สึกว่ามันมืดมากมืดเกินงาน production ในจุดนี้ผมขอไม่ติอะไรผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ดีมากมันมีบางจุดที่ผมรู้สึกว่าลดค่าของหนังลงเลยอะ อย่างเช่น CG ไฟ ขออนุญาตยกตัวอย่างเลย CG ไฟในเรื่องนี้คือแบบ โอ้โห ไม่ค่อยอยากติแบบคนทำ CG นะแต่ผมรู้สึกว่า ปล่อยให้มันเน้น เอฟเฟกต์จริงๆมันจะดูแล้ว Impact กับเรามากกว่าครับ สำหรับผมแล้วในแง่บทถามว่ามันดูสนุกทั้งเรื่องไหมสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันสนุกแค่ ครึ่งเรื่องแรก ครึ่งเรื่องหลังอะมันกลายเป็นว่าอ้าว มันยืดเยื้อแล้วก็ดูแล้วแบบพอมาถึงจุดหนึ่งอันนี้ผม spoil ไม่ได้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันตลกอ่ะ <laughs> มันดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะแล้วพอดูจริงๆอ่ะคือมันเป็นไอเดียที่แปลกใหม่นะแต่ผมรู้สึกว่ามัน เหมือนกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันอะไรก็ไม่รู้ในที่นี้คือ เหมือนกับ เขาต้องการจะพยายามเล่าไอเดียใหม่แล้วประเด็นคือมันมี plot hole จุดนู้นจุดนี้ที่แบบเอ้ย plot armor เยอะมาก ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวหนังมันมีแผลค่อนข้างเยอะคือช่วงแรกๆอ่ะผมรู้สึก enjoy กับตัวหนังมาก เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือความโหดของหนังครับความโหดของหนังเรื่องนี้คือแบบ fatality ในเกม Mortal Kombat เลยอ่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมต้องชมเลยคือทีมนักแสดงครับทีมนักแสดงในเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเล่นดีทุกคนเลยนะทั้งคุณนนกุลคุณอัดอวัฒน์แล้วก็คุณซิดนีย์คือผมรู้สึกว่าทุกคนเล่นดีหมด แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันลดค่าเลยคือการตัดต่อครับการตัดต่อบางฉากนี่คือแบบเหมือนเขาก็พยายามจะทำแบบ ซูมแบบเน้นมุมกล้องแบบแซมเรมี่ซึ่ง มันดีนะมันดีแต่แค่มันขาดความต่อเนื่องอ่ะ อย่างเช่น เหตุการณ์เนี้ยมันจะตัดไปเหตุการณ์เนี้ยแล้วจู่ๆแบบอ้าวตัดไปเลยเราไม่ได้เห็นแบบฉากที่เราต้องสมควรจะเห็นเลยพูดง่ายๆคือมันเรียกว่ากักไหมมันก็ไม่ได้กักนะแต่ว่ามันตัดแบบห้วนๆไปเลยอ่ะ แล้วมันเป็นไม่ใช่แบบ 2-3 ฉากมันเป็นตั้งหลายฉากอ่ะ มันก็เลยทำให้แบบอารมณ์ขาดตอนไปเลยครับ เริ่มที่จุดเสียดายของผมกันก่อนแล้วกันครับผมพูดเรื่อง CG ไปแล้วยอมรับว่า อยากให้เน้นแบบพวกเอฟเฟกต์สมจริงมากกว่าแล้วพอมันเน้นแบบพวกเอฟเฟกต์ CG เนี่ยมันทำให้ดูลอยแล้วแบบดูหลอกตามากๆอ่ะ คือมันจะมีฉากหนึ่งอ่ะไม่ใช่ CG ไฟนะมันจะมีฉากหนึ่งที่ โห นี่มันใช่ CG เหรอเนี่ยหรือว่าแบบมันติดแบบเอฟเฟกต์แล้วอ่ะ อันนี้ไม่ได้ดูถูกคนทำหนังนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่แบบนี้ คือเข้าใจในไอเดียนะครับว่าเขาต้องการพยายามจะทำอะไรที่สดใหม่แล้วก็ไปสู้กับต่างชาติได้ มัน work แต่ว่าบางไอเดียเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าบริบทของหนังไทยอ่ะมันได้ประมาณนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยคือ หนังเรื่องนี้รับประกันว่าเสียงแตกแน่นอนครับบางคนจะชอบแล้วบางคนก็จะแบบฮะอะไรของมันเนี่ยแล้วก็จะนั่งขำว่าแบบเฮ้ย <laughs> เรามานั่งดูอะไรวะเนี่ย แล้วก็รู้สึกแบบอีหยังวะค่อนข้างเยอะแล้วก็มี plot conveniences หรือว่า จุดแบบบังเอิญจุดแบบ plot hole เพียบเลย ถ้าสมมติแบบคุณอยากจับผิดเยอะๆแต่ว่าถ้าสมมติคุณไม่ได้คิดเยอะก็ มันก็ถามว่าสนุกนะก็สนุกแต่ผมรู้สึกว่าพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วอะหนังมันเริ่มเอื่อยแล้วก็ทำให้ไม่สนุกไปเลยครับ จากที่ช่วงแรกคือ energy มาดีมากเปิดหัวมาดีทำให้เราอินกับเหตุการณ์เล่าเร็วมากแล้วพอไปถึงจุดหนึ่งแล้วแบบ เหมือนหนังมันไม่รู้จะเล่าอะไรแล้วแบบเราต้องสร้างภาคต่อต่อไปเลยอ่ะ แล้วเพื่อให้ได้ตอนจบที่ สมบูรณ์จริงๆครับข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือผมรู้สึกว่าบางฉากอะ ฉากกลางคืนอะมืดเกินแล้วพอมันกระพริบแสงกระพริบมันยอมรับมีการปวดตาพอสมควรถ้าสมมติใครจะไปดูอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ระวังสายตานะเพราะว่าผมรู้สึกว่า บางฉากแสงกระพริบไวมากจนแบบเราดูไม่ทันอ่ะ แล้วตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่า งาน production ด้วยการที่เรื่องนี้ได้ทุนจากสิงคโปร์มาช่วยด้วยก็ทำให้ตัวงานการถ่ายทำ location ในภาคใต้ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็การ balance ระหว่างภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยก็ถือว่าลงตัวครับแล้วก็มีการเล่าประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนไม่ได้พยายามจะทำให้เรางงและซับซ้อนจนเกินไปอาจจะมีบางจุดที่แบบ มันน่าจะอธิบายได้ดีกว่านี้บ้าง แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็อธิบายได้ค่อนข้างดีแล้วนะในจุดนี้ แล้วก็นักแสดงครับ นักแสดงทุกคนผมรู้สึกว่าเล่นดีทุกคนนะ ไม่ได้มีอะไรจะติเท่าไหร่ แล้ว มันจะมีจุดหนึ่งที่ผมคงต้องพูดไม่ได้เพราะมันสปอยแต่ว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่บางคนก็จะชอบเลย แล้วบางคนก็จะ เลย สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่านี่เป็นหนังที่ในแง่แบบดนตรีเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน นิ่งๆ มันจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดนตรีมันไม่ได้รกขนาดนั้นนะแต่ว่ารกในแบบพอดีครับ มันจะมีแบบเพลงบางฉากที่แบบใส่มาแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็มีบริบทความเป็นไทยที่สามารถสอดใส่เข้าไปในเรื่องได้ดีมากๆ แล้วก็ลงตัวมากๆครับ สิ่งที่ผมต้องพูดเลยคือการแต่งหน้าซอมบี้ครับ แล้วก็ความโหดของหนังครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่โหดจริงนะ โหดจริง ยอมรับว่าบางฉากนี่คือแบบ Mortal Kombat เลย อารมณ์ประมาณนั้นเลย มันอาจจะไม่ได้แบบโหดแบบ Mortal Kombat นะ แต่ว่า ความโหดในที่นี้คือการโชว์ สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องถือว่า Fatality เลยของ Mortal Kombat ในบางฉาก วงเล็บ ช่วงแรก ช่วงหลังๆคือมันกลายเป็นว่ามันเป็นหนังแบบ ไม่สปอยแล้วกัน แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมต้องชมเลยคือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ ในแง่การจัดแสงการกำกับสไตล์ของหนังสไตล์ของคุณก้องเกียรติ โขมศิริอันนี้คือต้องชื่นชมเลยว่า อันนี้ถือว่ายกระดับ งานจากขุนพันธ์ออกมาได้ดีมาก แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะ ผมรู้สึกว่า ผมก็ยังชอบขุนพันธ์มากกว่านะ ในมุมมองผมนะครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ดีแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันกดลงมาเลยคือ บางจุดเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอินเท่าไหร่แล้วเหมือนกับมันเล่าแบบข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาจนรู้สึกว่าแบบเฉยๆอะ เฉยๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอะเพราะว่ามันเดาได้แล้วแบบเดี๋ยวก็จะทำแบบนี้ เดี๋ยวก็ตัวละครก็จะเลือกที่จะทำแบบนี้ แล้วก็มี การเล่าประเด็นดราม่าที่ถือว่าทำออกมาได้ดีนะแต่ว่าผมร้องไห้ไหมอันนี้ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ร้องไห้นะผมรู้สึกว่ามัน standard ดราม่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มีรายละเอียดหลายอย่างที่ หยิบ หนังในตำนานหลายเรื่องของซอมบี้มาเล่าแล้วแบบก็ถือว่ามี Easter egg ที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องนั้นได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็เรื่องนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าซอมบี้มาในรูปแบบที่ค่อนข้าง มีความสดใหม่ ผมรู้สึกว่าไอเดียเรื่องนี้มันดีนะแต่แค่ยอมรับว่า คุณจะคลิกกับมันแค่ไหนอ่ะมันอยู่ที่ตัวคุณแล้วครับแต่ว่าผมก็พูดไม่ได้จริงๆว่าคืออะไรนะแต่ว่า ความสดใหม่เนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่า มันจะทำให้คนดูเสียงแตกอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะเตือนไว้ก่อนเลย ถ้าให้ใส่ชพ1สมรภูมิคืนชีพ เป็นสมการชพ1ก็เท่ากับหนังซอมบี้บวกด้วย Overlord บวกด้วยหนังไทย แล้วก็บวกด้วย Dawn of the Dead สรุปแล้วนี่ก็เป็นหนังไทยที่ก็ถือว่า ในแง่งานสร้างถือว่าดีมากๆนะ แต่ว่าในแง่การเล่าเรื่องในแง่บทเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับเลยว่ามันอาจจะ ต้องใช้เวลาแบบเกลาบทนิดหน่อยนะ แต่ว่าในแง่การเก็บรายละเอียด Easter egg ถึงหนัง หลาย ๆ เรื่อง แล้วก็รายละเอียดความเป็นไทย รายละเอียดประวัติศาสตร์ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีทำให้เรารู้เรื่องได้อิน ได้ ตื่นเต้น แล้วก็มีความโหดที่ระดับแบบโอ้ fatality ใน Mortal Kombat ด้วยบางฉากอะ แต่ว่าต้องยอมรับก่อนเลยว่า เรื่องนี้บางฉากอาจจะดูแล้วปวดตาได้ครับ เพราะฉะนั้นเตือนไว้ก่อนเลยว่า ใครมีปัญหาเรื่องสายตาก็ ขอให้โชคดีแล้วกัน End credit เรื่องนี้มี 2 ตัว เอ้ย after credit เรื่องนี้มี 2 ตัวนะครับ ชพ1สมรภูมิคืนชีพ Operation Undead 1 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง และเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ